สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน รายการก้อง Channel ก็ ขอพาคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอีกหนึ่งครั้ง วันนี้เราจะมาดูรถยนต์ Toyota Revo Z Edition นะครับ วันนี้เราจะมาในคอนเซ็ปต์ Hilux Revo Z Edition หน้าหล่อ แต่งซิ่งกระบะตัวจริงที่ใครก็มอง คันแรกนะครับ เราจะมาดูในส่วนของ ตัว Single Cab ตัวเริ่มต้น มาพร้อมกับสเกิร์ต ตกแต่งพิเศษ ของ Sporty และยังมาพร้อมกับ ชุดแต่งนะครับ ล้อแม็ก ที อี หกก้านนะครับผม ขนาดยางอยู่ที่ สองสี่ห้า ทับสี่ห้า นะครับ ตัวนี้จะได้แก้มเตี้ย สำหรับในส่วนของ สายซิ่ง นะครับ ขนาดยาง สองสี่ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ Revo Z Edition อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่มีความโดดเด่นอยู่ที่กระจังหน้านะครับ เป็นสีโครเมียมแล้วก็แล้วก็ยังมาพร้อมกับซุ้มล้อนะครับ ที่ตกแต่งด้านข้างเพื่อให้กับรับกับ ล้อแม็กนะครับขอบสิบแปด ที่มีขนาดหน้ายางที่กว้างขึ้นนะครับ ไม่ทำให้ล้อล้น อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของสเกิร์ต Racing Mania นะครับ ตกแต่งแท้จาก โรงงาน และยังมาพร้อมกับในส่วนของหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับผม ทัชสกรีนนะครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ระบบ Auto Android นะครับ และยังมีความล้ำสมัยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ Toyota T-Connect สามารถเชื่อมต่อกับตัวรถได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Geo Fencing นะครับ สามารถที่จะ เชื่อมต่อกับตัวรถค้นหาตัวรถไม่ว่าจะเป็นทั้ง การขับขี่หรือจุดจอด เพื่อให้เรา แสดงสถานะรถได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เข็มไมล์เท่าไหร่ น้ำมันมีกี่ลิตรในห้องเครื่อง แล้วก็ใช้ ตัวแอปพลิเคชันนี้บันทึกประกันภัยได้เลยนะครับ โอ้โห ดีมากเลย สามารถจองนะครับ สามารถที่จะจองโรงแรมหรือจอง อาร้านอาหารนะครับ ที่เข้าร่วมกับทาง Toyota ได้ Toyota Revo Z Edition นะครับ ก็ยังมากับชุดแต่ง หลายรูปแบบ อยากให้คุณผู้ชมทุกท่าน เอาไว้เป็นแนวทางในการที่จะตกแต่งนะครับ ชอบแบบไหน สไตล์ไหนนะครับผมก็ตกแต่งกันได้ วันนี้ก็คลิปก็จะไม่พูดอะไรมาก เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ในส่วนของการรับประกันของตัวรถนะครับ Toyota Revo Z Edition คันนี้ก็ยังรับประกันรถยนต์อยู่ที่ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเลยนะครับ
Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.